ฮัลโหล พบกับ Kru Amy อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มขึ้น topic two เรื่องที่สองแล้วนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์ เกี่ยวกับการทำกิจกรรมค่ะ หรือกิจกรรมภาษาอังกฤษคือคำว่า activities activities มีคำศัพท์ทั้งหมด ยี่สิบ คำด้วยกัน แต่ว่าไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คำแรก อ่านออกเสียงตามครูนะคะ Go bike riding. Go bike riding. Go bike riding นะคะ ก็คือการออกไปขี่จักรยานนั่นเอง Next, number two, go jogging. Go jogging. คำว่า go jogging นะคะ ก็คือการไปวิ่งเหยาะๆค่ะ ไม่ได้วิ่งแบบเร็วเอาเป็นเอาตาย แต่ว่าแค่วิ่งเหยาะๆ แค่พอมีเหงื่อเท่านั้นเอง Next, number three, watch T V. Watch T V. คำว่า watch T V ก็คือดูทีวีค่ะ ทับศัพท์ไปเลย ต่อไปค่ะ Practice the piano. Practice the piano. Practice ก็คือฝึกซ้อม คำว่า the piano ก็คือเปียโนค่ะ ฝึกซ้อมเปียโนนั่นเอง Next, walk the dog. Walk the dog. คำว่า walk เนี่ยแปลว่าเดิน The dog ก็คือหมาใช่ไหมคะ เราไม่ได้เดินหมานะ แต่ว่าพาหมาไปเดินค่ะ พาหมาไปเดินเล่นนั่นเอง Next, go on a roller coaster. Go on a roller coaster. ไม่แน่ใจว่านักเรียนเห็นคำศัพท์ไหม แต่ว่าดูที่อินโฟกราฟิกที่หน้าเว็บไซต์ได้นะคะ มีคำศัพท์อยู่ เป็นรูปนี้เลย รูปนี้เหมือนกันค่ะ ดูคำศัพท์จากตรงนั้นนะ Go on a roller coaster คราวที่แล้วเราเรียนคำว่า roller coaster ไปแล้วใช่ไหมคะ คือรถไฟเหาะ Go on a roller coaster ก็คือการไปเล่นรถไฟเหาะค่ะ Next, ride a horseback. Ride a horseback. Ride คำว่า ride R I D E ก็คือขี่ a horseback ก็คือหลังม้า เพราะฉะนั้นก็คือขี่หลังม้านั่นเอง Next, milk a cow. Milk a cow.
Milk a cow ก็คือ milk เฉยๆแปลว่านมใช่ไหมคะ a cow คำว่า cow คือวัว เพราะฉะนั้นก็คือ milk a cow คือรีดนมวัว ทำให้วัวเนี่ยมีนมออกมานั่นเองค่ะ รีดนมวัว Next feed duck feed duck คำว่า feed แปลว่าให้อาหาร ส่วน duck ก็คือเป็ดค่ะ ให้อาหารเป็ด คำถัดไปอ่านออกเสียงตามนะ Collect fresh egg. Collect fresh egg. มาดูคำแรกก่อนค่ะ คำว่า collect C O L L E C T คำว่า collect เนี่ยแปลว่าเก็บหรือสะสม ส่วนคำว่า fresh คือสดหรือสดชื่นก็ได้ ในที่นี้ก็จะแปลว่าสด egg ก็คือไข่ใช่ไหมคะ ก็คือการเก็บไข่สดจากแม่ไก่นั่นเองค่ะ แม่ไก่ไข่ออกมาปุ๊บเก็บเลย ต่อไปค่ะ คำที่สิบเอ็ด clean the room. Clean the room. Clean ก็คือทำความสะอาด the room ก็คือห้องของเรานั่นเองค่ะ Clean the room ทำความสะอาดห้องค่ะ Next, read newspaper. Read newspaper. มีเสียง s ด้วยนะคะ ตรงคำว่า newspaper ไม่ใช่ new paper นะ Read newspaper. คำว่า read ก็คืออ่าน ส่วน newspaper ถ้าคำว่า news เฉยๆ N E W ถ้า N E W new จะแปลว่าใหม่ แต่ N E W S ถ้าเติม s เมื่อไหร่ คำนี้จะแปลว่าข่าว ข่าว ถ้าเอาคำว่า paper ที่แปลว่ากระดาษมาต่อหลัง กระดาษที่มีข่าว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออ่านหนังสือพิมพ์นั่นเองค่ะ Next, play football. Play football. คำว่า play football ก็คือ play เล่น football ก็คือฟุตบอลทับศัพท์ไปเลย เล่นฟุตบอลค่ะ Next, drink milk. Drink milk. คำว่า drink D R I N K drink แปลว่าดื่ม milk นม ดื่มนม Next, eat fruit. Eat fruit. Eat ก็คือกิน fruit คือผลไม้ค่ะ กินผลไม้ ต่อไปคำว่า get up early. Get up early อาจจะมองไม่เห็นคำนี้นะ เดี๋ยวนักเรียนดูที่รูปภาพในเว็บไซต์นะคะ Get up ก็คือตื่น ตื่นนอนค่ะ คำว่า get up คือตื่นนอน Early คือเร็วกว่าปกติ เพราะฉะนั้นก็คือตื่นเช้า ตื่นเช้ามากๆเลย Next, do homework. Do homework. Do ทำ homework การบ้าน รวมกันกลายเป็นทำการบ้าน Next, use the phone. Use the phone. คำว่า use แปลว่าใช้ the phone ก็คือโทรศัพท์ค่ะ ใช้โทรศัพท์นั่นเอง คำต่อไปค่ะ Next, visit the dentist. Visit the dentist. คำว่า visit V I S I T visit แปลว่า ไปเยี่ยมหรือไปพบก็ได้ค่ะ ส่วนคำว่า dentist แปลว่า หมอฟัน หมอฟัน D E N T I S T หมอฟัน จะไม่ใช่คำเดียวกับคำว่า doctor ถ้า doctor คือคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลตรวจสุขภาพธรรมดานะคะ ส่วนหมอฟันจะมีคำศัพท์เฉพาะคือคำว่า dentist คือคำนี้เลย เพราะฉะนั้น visit the dentist ก็คือการไปพบหมอฟัน ไปพบหมอฟันค่ะ คำสุดท้าย the last word brush teeth. Brush teeth. นักเรียนคะคำว่า teeth ลงท้ายด้วย th ตัว th เวลาออกเสียงเนี่ย เราจะต้องแลบลิ้นออกมานิดนึง เพราะฉะนั้นอ่านออกเสียงว่า teeth teeth brush teeth คำว่า brush แปลว่า แปรง ส่วน teeth คือฟัน รวมกันกลายเป็นแปรงฟันค่ะ ครบแล้วสำหรับคำศัพท์ ยี่สิบ คำ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมต่อกันเลยค่ะ